อ่าสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับพบกับหนุ่ยวาไรตี้ on Tour วันนี้เช้าวันนี้ผมมาอยู่บริเวณ ที่ที่ถ้าคนมาเที่ยวเชียงรายจะรู้ดีเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะ อันนี้คือ สิงห์ปาร์คครับ ผมเคยมาเมื่อสัก ปีที่แล้วสองปีที่แล้วบ้าง นะ มาส่งลูกค้าแหละ มาส่งลูกค้านะ มาถึงเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่ๆนะงานแสดงดนตรี แล้วก็มีงานแสดงอะไรบอลลูนอะ บอลลูนนานาชาตินะครับ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีนะ เมื่อกี้ผมผมไปคุยกับพี่ร้านขายกาแฟแกบอกว่าความจริงอะเหมือนได้มีงานดนตรีแต่ว่าเขาย้าย ย้ายไปตรงอำเภอแม่ แม่จันป่ะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ แต่ว่าโอเค มันมัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ที่อย่างพวกเรา เราเราทราบกันดีอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับ จากการสู่สวรรคตของ เอ่อสมเด็จ พระพันปีหลวงนะครับ การกิจกรรมบางอย่างก็ต้องต้อง ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะ แต่ไม่ได้เลิกนะครับ ผมไม่เคยเข้ามาเดินจริงๆเลยนะ ข้างในเขามีงานดนตรีมีอะไรนะ แต่สัญลักษณ์จริงๆมันอยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับนี่แหละ เรียกว่าสิงห์ปาร์ค อ่าก็เป็นเป็นของ ไม่รู้นะ เห็นยี่ห้อยี่ห้อนี้แล้วคุ้นๆใช่ไหม คุ้นๆใช่ไหมว่ายี่ห้อนี้ ครับก็เลย นะมันเป็นลานลานเนินนุ่มนะเขียวขจีไปหมดเลยพี่ๆนะ นะครับ นี่แหละก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ มาแล้วกันอย่างน้อย เนี่ยมาตอนเช้าๆนะบอกให้นะ อย่ามาตอนเย็นนะ หรือตอนบ่ายนะร้อน เห็นไหม เป็นนี่บริเวณนะ เขาให้ดูกันก่อนแล้วนะเป็นแบบนี้นี่ สิงห์ปาร์ค ข้างในก็ น่าจะเป็นศูนย์แบบ ผมก็ไม่เคยเข้าไปมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงไม่รู้ นะ แต่ให้เห็นว่าเออมันเป็นแบบนี้ เป็นลานเย็นๆนะเช้าๆมายิ่งเช้าเท่าไหร่มายิ่งดีเลยนะ นะครับ ข้างหน้าผมคิดว่าเห็นอยู่ เหมือนผาสิงหรือเปล่าผมไม่ผาหัวสิงหรือเปล่าเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจอยู่แล้วริมนู้นเลยนะเห็นเห็นอยู่ลึกๆ นะครับก็นี่แหละ เอามาฝากกันนะวันนี้เช้าวันนี้นะ คลิปนั้นสั้นวันนี้ของจังหวัด เชียงรายที่ผมมาถึงนะ เช้าวันนี้เขาขับผ่านผมทางไปแม่สลวยนะ ไปอำเภออำเภอแม่สลวยเนี่ยมันจะมีบริเวณนี้อยู่นะ เรียกว่าสิงห์ปาร์คนะครับก็เพื่อนๆที่มาเชียงรายก็ลอง หาโอกาสมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักครั้งนึงก็ยังดีเนาะ ให้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงยังไงนะ เนี่ยเป็นแบบนี้แหละคนเขาก็จะมาถ่ายรูป เออเขาเรียกว่าอะไร มา เอ่อ เขาเรียกว่ามามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตรงตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นแลนด์มาร์คดีกว่า นักท่องเที่ยวมาเพียบเลยเว้ยรถทัวร์โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะสิงห์ปาร์คนะจังหวัดเชียงรายนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ไปแล้วนะ